คลิปนี้ผมจะมาสอนทุกๆคนนะครับ reframe ทำให้คลิปวิดีโอเนี่ยมันหมุน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เราจะทำให้คลิปมันดูตื่นเต้นเร้าใจและก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ มาดูกันเลย ก่อนที่เราจะไป reframe นะครับ ผมอยากจะแจ้งให้ทุกคนเข้าใจก่อน เวลาถ่ายคลิปวิดีโอมานะครับ ควรไม่เกิน หนึ่ง นาที และไม่ควรสั้นกว่า หก วินาที ทำไมไม่ควรเกิน หนึ่ง นาที เพราะว่าเวลาเรา reframe แล้วให้มันหมุน สามร้อยหกสิบ องศาอย่างเงี้ยนะครับ คลิปมันจะไม่ยืดและมันไม่ช้าเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็ทำไมไม่ควรสั้นกว่า หก วินาที เพราะว่าเวลาเรามา reframe แล้วให้มันหมุน สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย ถ้าคลิปมันสั้นนะครับ มันจะหมุนเร็วฟึบอย่างเงี้ย มันจะไม่ professional เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายคลิปมานะครับ ก็ไม่ควรเกิน หนึ่ง นาที หรือไม่ต่ำกว่า หก วินาที หรือว่าถ้าใครถ่ายคลิปมาเกิน ก็ตัดให้มันสั้นนะครับ แล้วมันจะทำ reframe ได้สวยงามจริงๆ แล้วจะเหมือนมือโปรเลยไปมาดูวิธีการทำกันเลย เราก็เปิดแอปพลิเคชันนะครับ จากนั้นเราก็มาที่การแก้ไขตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็สร้างวิดีโอ อย่างเช่นเอาเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยน เก้าต่อสิบหก เป็นแนวนอนนะครับ ก็คือ สิบหกต่อเก้า เอาละครับ ทีนี้เราก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ล็อก keyframe นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ปลายคลิปครับ คลิปไม่ควรเกิน หนึ่ง นาทีนะครับ จะ จะเหมาะที่สุดนะครับ คลิปนี้จะสังเกตว่า สามสิบหก วินาทีเห็นไหม อ่า เอาละครับ ทุกคนมาแล้วก็กดล็อก keyframe จากนั้นเราก็มาสัญลักษณ์หมุน สามร้อยหกสิบ องศา เราปัดไปทางซ้ายหรือปัดทางขวาก็ได้นะครับ สมมุติว่าจะให้หมุนไปทางนี้ นี่ครับ ปัดไม้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาล็อก keyframe ที่ สามสิบหก วินาทีนะครับ เอาเรามาดูผลนะ เริ่มครับ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะหมุนครบ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย ไปสิ้นสุดที่ keyframe ที่เราล็อกที่ สามสิบหก วินาทีนะครับ มาดูนะครับ ดูตัวเลขตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะหยุดที่ สามสิบหก วินาทีพอดี ทุกๆคนเห็นไหมอ่ะทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่ามัน rotate มันหมุนแบบนี้ แต่ถ้าเราอยากให้มันหมุนเร็วกว่านี้ล่ะ เราก็ทำให้มันสั้นลงนะครับ โดยการปลดล็อก keyframe ก่อน หลายๆคนเมื่อทำเสร็จไปแล้ว จะสังเกตว่าสัญลักษณ์ล็อก keyframe ตรงนี้มันหายไปเห็นไหม ให้ทุกคนมากด สามหกศูนย์ reframe ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะกลับมาแล้วเห็นไหมอ่า อันนี้เราปลดล็อกไอ้ตรง keyframe ตัวปลายสุดนี้ก่อนนะครับ สมมุติว่าเราอยากให้มันหมุนเร็ว เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าวิดีโอต้องสั้น ถูกไหมฮะ เมื่อกี้เราใช้ สามสิบหก วินาที อ่า ทีนี้ผมจะทำที่ สิบเจ็ด วินาทีดูนะ อ้าว ล็อก keyframe ที่ปลายนะ อ้าว ถอยไป แล้วก็ปรับองศานะครับ แบบเดิม สามร้อยหกสิบ องศา อ้าว เริ่มครับ เห็นไหมครับ มันจะหมุนเร็วกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ อันเนี้ยคือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะถามว่า เออ ต้องการให้หมุนเร็วต้องทำยังไง ก็คือแค่เราลด เราล่นระยะเวลามันลงไปจาก สามสิบหก กลายเป็นเท่านี้เห็นไหมครับ มันจะมาในตำแหน่งศูนย์องศาพอดี ก็ประมาณที่ สิบ วินาที อ่ะ ทีนี้มาปลดล็อก มาดูให้เร็วกว่านี้อีก เร็วกว่านี้เราก็ทำให้สั้นมาก อย่างเช่นว่าเราต้องการแค่ หก วิ แปด วิก็ได้ อ่ะ สมมุติ แล้วก็มากดที่ตัว rotate นะครับ แล้วก็หมุน อ่ะ มาดูนะครับ เห็นไหมครับ หมุนเร็วแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ทุกๆคน ทุกคนก็สามารถทำได้นะครับ เอาละครับ เรียบร้อย ทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าทำไมที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าทำไมเราต้องถ่ายคลิปไม่ควรเกินหนึ่งนาที สังเกตว่าวิดีโอที่ผมทำนะครับ เราใช้ประมาณ สามสิบหก วินาทีนะครับ มันยังหมุนกว่าจะครบ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย มันยังช้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประมาณ ยี่สิบ วิเนี่ย ในการที่เราจะหมุน สามร้อยหกสิบ องศา แล้วมันจะ smooth ดีเนี่ย มันก็น่าจะพอดี และอีกอย่างทำไมที่ผมบอกว่าไม่ควรต่ำกว่า หก วินาที ทุกคนจะสังเกตว่าเวลา reframe แล้วหมุน สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย ถ้าเราใช้ประมาณ หก หรือ แปด วินาทีเนี่ย มันจะหมุนเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องถ่ายคลิปไม่ควรเกินหนึ่งนาที และไม่ควรต่ำกว่า หก วินาทีนั่นเองนะครับ ใครที่กำลังต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับการ reframe การใช้อุปกรณ์ และก็การตัดต่อวิดีโอของ สามหกศูนย์ นะครับ กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะเจอกันในคลิปต่อไปครับ ไปแล้ว